ผลการปฏิบัติงานของบัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานี ไตรมาสที่ 3 ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2565 จำนวนประชาชนวัยแรงงานในพื้นที่และชุมชน จำนวน 2,164 คน ลงทะเบียนสมัครงาน จำนวน 1,183 คน ลงทะเบียนสมัครฝึกอาชีพ จำนวน 922 คน รับสมัครประกันสังคมมาตรา 40 และเบิกสิทธิ์ จำนวน 59 คน ประชาชนวัยแรงงานในพื้นที่มีอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้น จำนวน 903 คน ได้งานทำ จำนวน 689 คน มีรายได้จากการฝึกอาชีพ จำนวน 214 คน ประชาสัมพันธ์ข้อมูลด้านแรงงานในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานี จำนวน 142 ครั้ง เพื่อให้ประชาชนได้รับข่าวสารด้านแรงงานในด้านต่างๆ การสำรวจและบันทึกข้อมูลด้านแรงงาน 10% จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 4,751 ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งหมด 15,820 คน ประชุมติดตามและนิเทศงานศูนย์แรงงานอำเภอ แรงงานจังหวัดปัตตานีพร้อมคณะลงพื้นที่ประชุมติดตามและนิเทศงานศูนย์แรงงานอำเภอ เพื่อติดตามการดำเนินงานของบัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานี และรับทราบปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานในพื้นที่พร้อมทั้งได้รับชมการนำเสนอผลงานเด่นของบัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานี และพบปะเยี่ยมเยียนกลุ่มอาชีพที่บัณฑิตแรงงานเข้าไปส่งเสริมให้มีการต่อยอดสร้างรายได้ บัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานีร่วมประชุมประจำเดือนของศูนย์แรงงาน
Winning close enough to get hurt, so I don't trust. Now here we are staring at the ceiling.
บัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานี ร่วมประชุมเพื่อชี้แจงมาตรฐานการปฏิบัติงาน Standard Operating Procedure หรือการค้ามนุษย์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบสุ่ม ร่วมงานกับจังหวัด อำเภอบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ บัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานีประชุมทีมปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ TPMAP บัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานีร่วมกับทีมปฏิบัติการตำบล ลงพื้นที่ขับเคลื่อนปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ TPMAP บัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานีพร้อมทีมชุดสันติสุขร่วมมอบถุงยังชีพพร้อมมอบเงินทุนสงเคราะห์ให้กับผู้พิการ บัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานีร่วมกับงานทะเบียนอำเภอเมืองและพัฒนากรตำบล ในการทำบัตรสมาร์ทการ์ดแบบตลอดชีพ รวมทั้งมอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยติดเตียง ร่วมกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเนื่องในวันป่าชายเลนแห่งชาติ พ.ศ. 2565 และวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ณ พื้นที่ป่าชายเลนบริเวณหลังแนวไม้ไผ่ หมู่ที่ 2 บ้านบานา ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี บัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานีสำรวจผู้ว่างงานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ บัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานีสำรวจความต้องการขอรับการช่วยเหลือจากครัวเรือนเปราะบางจากฐานข้อมูล TPMAP ประชุมสภาประชาธิปไตย เป็นแนวทางในการแสวงหาทางออกเพื่อนำไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สะท้อนความต้องการที่แท้จริงของประชาชนในพื้นที่ ทั้งยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน จบการนำเสนอค่ะ
You say.